เป็น โอ้ดีดิพี่น้องเฮ็ด มันเฮ็ดเอียงอะไรนี่ ว่าเรื่องเฮ็ดมาพ่อพร้อม ตึ๊บ โอ้ยมันเฮ็ดอัน ขี้งัวดอกนี่พี่น้องโอ้ย พิกเมเจอร์ เห็นแล้วดอกหนึงเฮ็ดขี้งัว <laughs> บ่ละว้าว สวัสดีครับผม มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับผมบ่าวสกลคนสว่างนะครับผม โอ้หลังจากบ่ได้ถ่ายคลิปมาอาทิตย์หนึงเต็มๆพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดของบ่าวสกลคนสว่างแดนดินครับมื้อนี้หยุดผู้เดียวครับหลังจากทีมงานเพิ่น หยุดแพ็คคู่มา มือละสองคนสองคนเนาะ ครับมีเก้าคนเนาะแรงงานไทย มื้อนี้ก็เหลือผมขี่ผู้เดียวได้หยุดครับ อ่าก่อนอื่นเมืองการแต่งตัวพี่น้อง การแต่งตัวครับ อ่าใส่เกือบบูท กางเกงยีนครับ เห็ดคือสิไปเฮ็ดงานนี่ครับ ครับ หลังจากฝนตกพี่น้องฝนตกมาประมาณ เกือบสองอาทิตย์ครับมื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งเนาะครับมีแดดนิดนึงครับ อ่า พอแดดออกครับ บ่าวสกลกะสิหา คอนเทนต์เฮ็ดครับว่าสิพาเข้าป่าจักหน่อยพี่น้อง แต่บ่บอกดอกว่าสิไปหาหยัง อ่าใจก็อยากไปหาเฮ็ดนั่นแหละครับเพราะว่าช่วงนี้เฮ็ดเริ่มออกแล้วแต่ว่าผมสิไปย่างเลาะเบิ่งอยู่ในป่าจะซื้อมื้อนี้เนาะ อ่า มื้อนี้ผมสิพ้อหยังแน่ครับ ครับหลังจากฝนตกมาประมาณ เกือบสองอาทิตย์เต็มๆครับ คลิปกับไว้ลงนะครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของผมพอดีเดี๋ยวสิพาออกไปข้างนอกขี่จักรยานไป ไปเดินชมป่าจักหน่อยครับเดี๋ยวตามบ่าวสกลไปเลยครับ เตรียมจักรยานไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับ อ่า ไปครับวันนี้ ครับผม ตอนนี้บ่าวสกลกะ มาแล้วครับมื้อนี้พาเดินป่าพี่น้อง เดินป่าอุปกรณ์ก็มีอย่างเนี้ยเตรียมถุงอย่างเดียวครับ เตรียมถุงมาเดินป่าครับมื้อนี้ มื้อนี้ เมื่อกี้แดดออกครับวันนี้บ่ออกแล้วครับ เนาะ ไปพามาย่างเบิ่งจักหน่อยครับ ฝนตกพี่น้องฝนตกอู้ย บรรยากาศครับ ฝนตก มาอยู่ว่างผมนี่เกือบสองอาทิตย์แล้วพี่น้อง เกือบสองอาทิตย์เต็มละ มื้อนี้เป็นวันพฤหัสเนาะเป็นวันพฤหัสฝนกะ ยังยังมีอยู่มีฮอดวันศุกร์ล่ะพี่น้องมีฮอดวันศุกร์ฝนครับผม เดี๋ยวพาย่างเบิ่ง ได้ยินว่ามันมีหน่อไม้ฝรั่งนำพี่น้องอยู่แถวนี้มีหน่อไม้ฝรั่งนำเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับ อ่ามื้อนี้พาเดินป่าจักหน่อยครับ มื้อนี้ก็มาผู้เดียวนะครับหยุดนะครับอ่าอยู่ประเทศอิสราเอลนะครับประเทศอิสราเอลครับผม ตอนนี้บ่าวสกลอยู่อิสราเอลนะครับถ้าใครที่กำลังเข้ามาเบิ่งใหม่เนาะ มาหาเลาะเบิ่ง เดินป่าจักหน่อยครับ จิพ่อยังบ่ ครับผมนี่ก็ อยู่ข้างๆ แคมป์ บ่าวสกลนี่แหละครับอยู่นี่ครับข้างบนนี่ครับนี่ว่างนี่ว่างผักเนาะ ครับก็เลยว่าสิขี่จักรยานออกไปข้างนอกก็เลยบ่ไปครับก็เลยออกมา มาแค่นี้ครับผมเนาะ บรรยากาศพี่น้อง ฝนยังจะมีฝนอีกอยู่นะครับฝน ฝนยังจะตกอีกอยู่ ครับประมาณ โอ้นี่เด้ คู่นี้รองเท้าบ่าวสกลตั้งแต่ ตั้งแต่นานแหละครับคู่นี้นี่ รองเท้าป่ะ รองเท้าอัน ที่ใส่ นี่นี่กระแม่นครับนี่ นี่แอดแอดด้าคู่นี้ แอดด้าคู่นี้ ตั้งแต่อยู่แคมป์ วัดป่านะครับ พอดีข้างนึงบ่เห็นผมก็เลยโยนข้ามฟากมา เดี๋ยวมื้อนี้ผมจิ ตามหารองเท้า <laughs> จิพ่อบ่เห็นแล้วครับอีกข้างนึงครับ นี่เป็นห้อย นี่เป็นห้อยงัวนะครับนี่นี่ครับนี่กับหมูป่าครับหมูป่ามาดุดใหม่ๆเลยครับนี่ นี่กลางคืนหมูป่าสิมาดุดครับ มาดุดใหม่ๆเลยนี่ห้อยหมูป่านะครับนี่นี่พี่น้อง จะมีหมูป่ามี วัวภูเขาแล้วก็ มีสัตว์ป่านะครับผม พวกอ่าหมาจอกหมาในครับ นี่จะมีนะครับ นี่ครับนี่ห้อยใหม่ๆเลยครับนี่ ห้อยที่เขาดุดใหม่ๆเลยนี่ ครับดุดมื้อเช้านี่แหละครับนี่นี่ จะมีทุกมื้อครับ อ่ะเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ มาสายเดินป่านะครับมื้อนี้ ครับ ก็ เบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศท้องฟ้ากะ ยังอึมครึมเข้าครับเนาะอึมครึมคือเก่า มีแดดอยู่เล็กน้อยครับแดดอยู่เล็กน้อย เมื่อเห็น เห็นใน เสียหนึ่งตามเตียงมาเก็บไอ้ หน่อไม้ฝรั่งครับเราลงมานี่แหละ ผมจะลองไปเบิ่งว่าจะเห็นบ่นี่ครับ ห้อยหมูป่ารุดใหม่ๆเลยครับเต็มเลยครับนี่มีแต่ห้อยหมูป่าครับนี่ นี่ครับเป็นดินที่พรวนใหม่ๆ ช่วงนี้ก็ งัวภูเขาครับเพิ่นเลี้ยงงัวภูเขางัวเนื้อนะครับ อ่าเป็นงัวแบบที่อัน เชฟต้น เชฟต้นลูกสาร พัดถิ่นที่เพิ่นเคยเลี้ยงเพิ่นพาขึ้นภูเขาสมัย ใครที่เคยเบิ่งคลิปเก่าๆนะครับจะเห็นนะครับนี่ครับ เป็นห้อยหมูป่าห้อย เดี๋ยวย่างลงไปอีก เทือแรกนะครับนี่เทือแรกที่ผมลงมานะครับ เป็นเทือแรก บ่ได้ลง เดินเลาะจักเทื่อครับบ่ค่อยมีเวลาครับผม เวลาบ่ค่อยมี อ๋อ เพิ่นก็จะมีรั้วอ๋อนี่มันเป็นสวนตัวนี้ครับนี่พี่น้อง ตอนหน้าบ่าวสกลเป็นสวนครับนี่ ครับ อ๋อสวนผลไม้ของแรงงานไทยครับนี่ น่าจะเป็นลูกอ่า อย่างนะ บ่าวสกลจำบ่ได้ เป็นสวนครับนี่เป็นสวน สวนผลไม้ของแรงงานไทยเฮา นี่ครับ แคมป์บ่าวสกลครับนี่นี่อยู่ข้างบนนี่ครับนี่ นี่ครับ ไปเดินไปเรื่อยๆพี่น้อง เพื่อพบหมูป่านี่นี่ห้อยครับนี่ห้อยเป็นห้อยเท้าหมูป่าทั้งนั้นเลยครับนี่ นี่ครับหมูป่านี่ครับ งานมดนะครับนี่ อืม โอ้นี่ฟืนครับ นี่ฟืนพี่น้องนี่ มีคนมาตัดไว้ดิครับนี่ อ๋อนี่หน้าหน้าแล้งนี่เอาไปก่อไฟนี่ครับนี่เป็นฟืนเลยครับนี่ โอ้มี น่าจะเป็นแรงงานไทยเขามาตัดไว้ครับนี่เป็นฟืน นี่ครับเป็นห้อยเลื่อย อ๋อ เอาตามไปเรื่อยๆครับผมก็ยังบ่เคยมานี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นห้อย ตีนตีนงัวครับนี่งัวน่าจะเป็นงัว ไปเรื่อยๆครับ บ่เคยมาอ๋อนี่เป็นสวนครับสวนผลไม้ครับผม ผมว่าอยู่ได้ยินเสียงพ่นพ่นยาอยู่ครับพ่นยานี่อยู่ตรงนี้ เป็นพ่นยา พ่นยาไอ้ ผลไม้อ๋ออยู่นี่เอง นี่ใส่ละหน่อหน่อไม้ฝรั่งพี่น้อง ผมคือยังบ่เห็นยอดหน่อไม้ฝรั่งจักหน่อยอยู่ อืม นี่ครับ เห็ดก็ยังบ่เห็นจักดอกแดดก็เพิ่งออกครับแดด แดดเพิ่งออกยังสิบ่มีเห็ดดอกครับ นี่ โอ้อุดมสมบูรณ์ครับ มีห้อยอย่างไรนี่ หนาวครับพี่น้องหนาว ตอนนี้ผมลงมาไกลเติบแล้วครับ มาเบิ่งว่าสิมียอดหน่อไม้ฝรั่งบ่บ่มี แต่ก่อนหน่อไม้ฝรั่งสิออกอยู่แถวนี้ครับ แดดเริ่มออกแล้วครับโอ้ดีใจแดดออกแล้วจะได้ซักผ้าครับบ้านนี้ ครับ ฝนมันตก เกือบสองอาทิตย์ครับแดดยังบ่มีครับนี่เพิ่งมีแดดมื้อนี้ครับนี่ แดดเพิ่งมีมื้อนี้ครับนี่แดด แดดเพิ่งออกครับพี่น้อง แดดเพิ่งออกครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ อยู่ไสล่ะหน่อไม้ฝรั่ง โมเห็นจักหน่อยเลยครับ มีแต่หอยตีนงัวแล้วก็ตีนหมูป่าพี่น้อง ผมอาจจะบ่ลงไปอีกครับโอ้ พูดนะวิว โอ้วิวคือเป็นตางามเลยแต่ว่าย่านพี่น้องเสียว เดี๋ยวพาพี่น้องดูไปเบิ่งวิวตรงนั้น ผมลงมา ต่ำเติบนะครับ ลงมาไกลเติบแล้วไปไปเรื่อยๆครับท่าน เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับ นี่ก็เป็นวิวของประเทศอิสราเอลนะครับผม นี่ครับอือหือ พี่น้องเห็นบ่ยกซูมกล้องสูงๆก่อน ครับ นี่ครับ เป็นภูเขา อืมมี มีขวดน้ำดื่ม แสดงว่าต้องมีแรงงานไทยมากิน ข้าวกินน้ำอยู่นี่แสดงว่าเวลาพักเที่ยงเพิ่นมากินอยู่นี่มีขวดน้ำอยู่ข้างล่างครับ อาจจะมีอัน ขออนุญาต ขออนุญาตบลงไปแล้วกันครับ เสียวพี่น้องเสียว เพราะว่ามาตัวผู้เดียวนะ บ่มีไผมานำครับ มันเป็นมัน มันก็สิเป็นตั้มไปเรื่อยมันเฮวลึกครับมันเฮวลึกนะ พอมองไปข้างล่างเป็น มีถนนหนทางแล้วก็มีสวนพร้อมแต่ผมบ่ไปครับเสียว ปลอดภัยไว้ก่อนครับย่านครับบ่กล้า บ่กล้าไป ฮะ กะมันนี่พามาเดินป่าหลังจากบ่ได้ถ่าย ถ่ายคลิปมาดนบ่ได้ถ่ายคลิปมาดนครับ ตอนนี้อยู่ว่าง โขดหิน ของภาคเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับครับผม กะ ข้ามภูเขาลูกนี้ไปก็จะเป็น ประเทศเลบานอนนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมไปเที่ยวครับ ข้ามภูเขาลูกนี้แหละครับเป็นทะเลแล้วก็ประเทศเลบานอนครับผม ประมาณนั้น โอเค ขออนุญาต เดินกลับขึ้นไปก่อนบัดนี้พี่น้อง มาไกลแล้ว ผมกะ บ่แม่นเซียนเฮ็ดพี่น้องหาเฮ็ดบ่เป็น โอ้ดีดิพี่น้องเฮ็ด มันเฮ็ดอิหยังอะไรนี่ เว้าเรื่องเฮ็ดมาพ้อพร้อม ตึ๊บ โอ้ยมันเฮ็ดอัน ขี้งัวดอกนี่พี่น้องโอ้ย พิกเมเจอร์ เห็นแล้วดอกหนึงเฮ็ดขี้งัว <laughs> บ่ละว้าว ครับจุดประสงค์กับพาพี่น้องมาเดินเล่นครับบ่ได้หวังมาหาเฮ็ดเพราะว่าบ่เป็นบ่แม่นเซียนเฮ็ดครับบ่รู้ ครับ เบิ่งบ่ออกดอกว่า เฮ็ดอะไรกินได้กินบ่ได้ครับผม <laughs> โอ้ บรรยากาศ เดี๋ยวแดดออกเฮ็ดเฟืองบ้านเฮาก็สิออกอยู่ดอกเนาะเฮ็ดเฟืองโอ้เบิ่งเกือบ ดินบ้านนี่เป็นดินเหนียวขออนุญาตถ่ายรองเท้าให้เบิ่งพี่น้องพุ่นนะ ดินเหนียวครับ ถ้าน้ำหน้าฝนนี่โอ้ยอย่าว่าบาปถ้าใครที่ ดูคลิป บ่าวสกลตั้งแต่อยู่แคมป์วัดป่านะครับเวลาหน้าฝนนี่โอ้ เดี๋ยวเอาบ่าวครับ เหนียวอีหลีก้นบักจกนี่ครับเนาะ กะตอนนี้มาอยู่ฟาร์มไก่กะใครเนี่ยครับ ยามฝนกะ บ่รู้ฝนยามร้อนกะบ่รู้ร้อนเพราะดูแล เหตุงานอยู่ในโรงเรือนนะครับผม ครับผมกะทุกคนก็ต้องดิ้นรนครับ ดิ้นรนครับผมชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไปครับผม อ่า จุดหมายมีไว้พุ่งชนครับ อยู่ใส่ว่าหน่อไม้ฝรั่งวะ คือหาบ่พ่อหน่อไม้ฝรั่งพี่น้อง ผมเห็น นี่ครับท่อน้ำครับ ท่อน้ำเขา เขาเดินท่อน้ำถึงประเทศผู้ เป็น ประเทศที่แบบมีแต่หุบเขาแต่ว่าเขาเดินท่อน้ำอยู่ใน หุบเขาครับนี่ ท่อน้ำเป็นท่อเล็กนะครับ สุดยอดครับระบบน้ำเขานี่ ดีกว่าบ้านเราหมดแล้วครับครับ อยู่ สูงอยู่ต่ำเขาก็ยัง มีน้ำ ไว้ใช้นะครับผม โอ้นี่มีแต่ห้อยห้อยงัวทั้งนั้นเลยครับนี่เนาะ เนาะ ห้อยงัวครับแต่ตอนนี้บ่รู้ว่างัวไปไหน นี่ครับผมเห็นแร่งแร่งอัน หน้าแร่งเราแล้วครับนี่ฟืนครับนี่ฟืนที่ตัดไว้ทั้งนั้นเลยครับนี่ ฟืนครับนี่แม่นหมดแล้วครับนี่นี่ เป็นด้นเป็นด้นนี่เอาไปเห็ดเคียงก็ได้นี่ครับนี่ นี่นี่เอาไปเห็ดเป็นเคียงก็ได้พี่น้อง อืม เป็นแรงงานไทยเขาเรามาตัดไว้ครับน่าจะเป็นส่วนแรงงานไทยอยู่ส่วนนี้นะครับส่วนป้าผลไม้นะครับ บัก ลูกอย่างวะลูกเช็คบ่เขาเอิ้นมากลูกอย่างบ่ ผมก็ไม่แน่ใจ โอ้ยเพื่อจะขึ้นมาได้พี่น้อง เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมย่างลงไปข้างล่างหมดครับ ข้างล่าง ไกลเติบ ขึ้นมาแล้วตอนนี้ย่างขึ้นมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เออมีแต่หนามดินี่พี่น้องนี่ วู่วามมาได้ครับหนามหลาย โอ้เปื้อนเมืดแล้วครับวันนี้รองเท้า อืม เชี่ยหนึ่งเราไปหา นี่อยู่ใส่ หาเฮ็ด อยู่ใส่เนาะ หาเฮ็ดหาไอ้ นี่ครับ นี่ เป็นรอยหมูป่าดุดทั้งนั้นเลยครับนี่นี่ เป็นดินใหม่ๆรอยหมูป่าครับนี่ รอยหมูป่าดุดครับ อันนี้แม่นอย่างนี่ คือมีไอ้ ฮอตตะเกียงเล็ก เพิ่นเอามาคั่นอย่างไว้นี่ ขออนุญาตจับเบิ่งก่อนพี่น้อง อ๋อ ไม่รู้ว่าคืออย่าง โอเคครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปแล้วบ้านนี้ สูบแล้ว มาป่าพามาเดินชม บ่ได้เฮ็ดบ่ได้อย่างนะครับ เฮ็ดกับบ่มี มีแต่เฮ็ด ขี้งัว ต้องเป็นเซียนเฮ็ดอีหลีต้องไปถามเป้า โจ้สีบุญเรืองครับช่วงนี้เห็นเป้าโจ้สีบุญเรืองไปเก็บแล้วครับ อ่า เป้าโจ้สีบุญเรืองไปเก็บเฮ็ดอยู่ แคมป์วัดป่าเอามาหนึ่งกินแล้ว โพสต์มาอ้างอยู่ครับอืมโพสต์ TikTok อ้างอยู่ ทักไปอยู่ครับผม โอเค เอ๊ะนี่มันอีหยังนี่ ครับนี่นะครับบรรยากาศ ช่วงนี้แดดกำลังออกครับ แดดกำลังออกอะ จะเป็นร้อนๆเนี่ยจังหน่อยครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปก่อนครับบ้านนี้ นี่ครับ สุบแล้ว คลิปนี้ บ่ได้อย่างครับ มาเดินเล่นซื้อเนาะโอเคครับ